โอเคครับครู
คุณยกลงระดาสโมสรเป็นพิธีกรค่ะ
แบบเมื่อกี้อะค่ะ
โอเค ครับคนคนที่อยู่ก็ขยายหน่อยนะครับขยายหน่อยแต่เดี๋ยวมีการหัวแตกเกิดขึ้น
น้องคะ น้องคะผู้ปกครองไหมลูกเอาสัมภาระไปฝากผู้ปกครองก่อนได้ไหมคะ
จับ ถึงยังไม่ถึงวันสงกรานต์ดีแต่ว่าเราจะเล่นวันสงกรานต์กันแล้วนะครับวันนี้ขยายอีกขยายอีกขยายครับอีกนิดครับอีกนิดขอบคุณครับ
ดึงนี่ดึงเลย เออเออ
เกมนี้มีชื่อว่าโดดเชือก
กระโดดข้ามเชือกทั้งสองเส้นพร้อม
ยากมากเลยครับ
ขยับเข้ามาอีกค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน โรงเรียนละโนดภูมิใจเสนอละครสั้นเรื่องของข้าวน้อยฆ่าแม่
อ่าใน ในจับมือคู่ตัวเองค่ะจับมือคู่ตัวเอง
จับมือขึ้นตัวเองไว้ครับ
ของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งมีนักแสดงทั้งหมด สาม คนรวมทั้งผู้ประสานงานเตรียมอุปกรณ์เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมได้เลยค่ะ
บางคนผมลง
อ่ะ คนที่อยู่ด้านซ้ายยกมือ
ด้านซ้ายอ่า
หนูหันหน้ามาหาพี่ลูกอ่าพี่อยู่ทางนี้นะคะ
พี่พี่ไหนอ่ะอ่าไม่ค่อยเจอ
เจอพี่แต่แม่หนูอะค่ะลูก
คุณเพื่อน
ค่ะอันไหนคะ อ่ะยืนแบบคนนี้ยืนแบบคู่นี้
จับมือกันนะครับแล้วก็จับมือให้แน่น
คนที่อยู่ด้านซ้ายมือพี่ยกมือ
อ่า อ่า